ฟังธรรมะก่อนนอน ผ่อนคลายหลับสบาย ใจที่ยังติดข้องติดขัด กังวลในเรื่องราวต่างๆ ที่จิตของเรามันเหนื่อยมาทั้งวัน ให้วางมันลงเสียก่อน ให้จิตมันได้พักผ่อน แล้วให้จิตเขาได้พิจารณา กับข้ออรรถข้อธรรมที่จะเล่าต่อไปนี้ เพื่อความผาสุกของชีวิต และเพื่อความสงบสุขของจิต เราทุกคนไม่ว่ายากดีมีจน ล้วนปรารถนาชีวิตที่ดีงาม ชีวิตที่ดีงามนั้น แต่ละคนมีความเข้าใจแตกต่างกันไป บางคนเข้าใจว่า หมายถึงชีวิตที่ถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียง เกียรติยศ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่นส่วนบางคนมองว่า ชีวิตที่ดีงาม คือชีวิตที่มีธรรมะเป็นเครื่องปกปักรักษาใจ และเป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิต หลายท่านได้ใช้ความเพียรพยายาม เพื่อบรรลุถึงชีวิตที่ดีงามดังกล่าว สำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะให้ความสำคัญกับการทำให้ชีวิตที่เป็นอยู่นั้นมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขในระดับใดก็ตาม พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราทุกคนปรารถนาที่จะอยู่ให้ดี แต่ว่าความจริงอย่างหนึ่งที่เราต้องตระหนักและหนีไม่พ้นก็คือ เราทุกคนต้องตาย ไม่ว่าจะอยู่ดีมีสุขเพียงใดประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ ในที่สุดเราทุกคนก็ต้องตาย ส่วนใหญ่เรามักจะคำนึงถึงแต่เรื่องการอยู่ดี แต่มองข้ามเรื่องการตายดีไป แท้ที่จริงแล้ว อยู่ดีกับตายดีเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าเรามองไม่เห็นถึงความเชื่อมโยงดังกล่าวเราก็จะสนใจแต่เพียงการอยู่ดีเท่านั้น ทั้งที่การตายดีนับเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องคำนึงถึง ไม่ใช่นึกถึงแต่เรื่องการอยู่ดีเพียงอย่างเดียว เวลาพูดถึงความตาย คนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกเสียวสยองไปถึงหัวใจ ไม่อยากคิดหรือไม่อยากฟัง แม้แต่คำว่าความตาย ที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าเรามองว่าความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวเสียเหลือเกิน แต่ความจริงแล้ว ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลย สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือใจของเรานั่นเองที่วางไว้ไม่ถูกต้อง เช่น กลัวตายไม่เข้าใจความตายดีพอ ถ้าหากว่าเรารู้จักวางใจอย่างถูกต้อง ความตายก็ไม่น่ากลัว และเมื่อถึงเวลาที่จะต้องตาย ก็สามารถตายได้อย่างสงบ การตายอย่างสงบ เราจะเรียกว่าเป็นการตายดีก็ได้ หรือตายไม่ทุรนทุราย ตายเพราะใจพร้อมน้อมรับความจริงโดยดุษฎี ความจริงที่ว่านี้คือความตายเป็นธรรมดาของชีวิต ทุกชีวิตเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแตกดับไป การตายดีนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่เตรียมพร้อม และยอมรับความจริงดังกล่าว ดังนั้น แม้ว่ายังไม่มีความปรารถนาที่จะตาย แต่เมื่อถึงเวลาก็สามารถจากไปอย่างสงบได้ น่าสงสัยว่าทุกวันนี้จะมีสักกี่คนที่จะตายได้อย่างสงบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามองความตายเป็นเรื่องน่ากลัว เป็นเพราะเห็นความตายเป็นเรื่องน่ากลัว เราจึงพยายามไม่นึกถึงมัน เราพยายามทำใจให้วุ่น ทำชีวิตไม่ให้ว่าง ส่วนหนึ่งก็เพื่อเราจะได้ไม่ต้องนึกถึงความตาย ที่จะต้องเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราทำตัวให้วุ่น ทำชีวิตไม่ให้ว่าง ทำงานทั้งวันทั้งคืน หรือไม่ก็สนุกสนานลื่นเริง เสพสุข เที่ยวห้าง แสวงหาความบันเทิง สรรหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอ ก็เพื่อจะได้ไม่ต้องนึกถึงความตาย เราจึงมีชีวิตอยู่เหมือนคนลืมตาย ทุกวันนี้คนที่อยู่แบบลืมตายมีจำนวนมาก คือลืมไปว่าตนเองต้องตาย และส่วนใหญ่เมื่อมีชีวิตอยู่แบบลืมตาย ถึงเวลาสิ้นลมก็จะมีอาการอย่างคนที่โบราณเรียกว่า หลงตาย คือตายด้วยความหลง ตายด้วยความทุกข์ทรมาน กระสับกระส่าย ยิ่งสมัยนี้มีเทคโนโลยีนานาชนิด ซึ่งในบางกรณี แทนที่จะเป็นการยืดชีวิตหรือช่วยชีวิต กลับเป็นกระบวนการยืดความตาย ก็เท่ากับว่า ทำให้สภาวะหลงตายยืดยาวไปด้วยเช่นกัน แต่ก่อนจะถึงภาวะหลงตาย หลายคนจะมีชีวิตเหมือนคนตาย หรืออยู่ในภาวะตายทั้งเป็น เช่น พอได้ทราบว่าตัวเองเป็นโรคหลาย เป็นมะเร็ง หรือเป็นโรคอะไรก็ตาม ที่รักษาไม่หาย ทั้งๆที่สุขภาพยังไม่ถึงขั้นย่ำแย่ แต่แค่เพียงได้ฟังคำวินิจฉัยของแพทย์ ว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็ง ทั้งๆที่เป็นขั้นที่หนึ่งเท่านั้น ก็เขาอ่อน หมดเรี่ยวแรง ไม่เป็นอันกินอันนอน นอนไม่หลับ หน้าซีดเซียว ขาดชีวิตชีวาตั้งแต่วินาทีแรกที่รู้ข่าว อย่างนี้เรียกว่า เสมือนตายทั้งเป็น แม้ยังมีชีวิต แต่ก็เหมือนตายแล้ว นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นกับคนในยุคปัจจุบันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีชีวิตอยู่แบบลืมตาย ก็เลยหลงตาย และก่อนที่จะหลงตาย ก็อยู่เหมือนตาย คือตายทั้งเป็นเมื่อได้ทราบข่าวร้าย จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในสภาวะเช่นนั้นก็ได้ ถึงแม้ว่าความตายจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคน ถึงแม้จะมีความจริงอยู่ว่า เราเลือกไม่ได้ว่าจะตายเพราะเหตุใด หรือเรารู้ไม่ได้ด้วยซ้ำว่า เราจะตายที่ไหน ตายเมื่อไหร่ ตายตอนอายุเท่าไหร่ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สิ่งที่รู้ล่วงหน้าไม่ได้ห้าอย่าง คือไม่รู้ว่าจะตายด้วยเหตุใด ตายที่ไหน ตายอย่างไร ตายด้วยอายุเท่าไหร่ และตายแล้วจะไปไหน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราไม่สามารถจะเลือกได้ แม้จะเป็นมะเร็งหรือโรคอื่นๆ ก็ไม่แน่ว่าจะตายด้วยโรคนั้นๆเสมอไป แต่เราเลือกได้ว่าเราจะตายด้วยอาการอย่างไร จะตายด้วยความทุรนทุราย หรือตายด้วยอาการสงบ เราเลือกได้ว่าจะวางใจอย่างไร เมื่อวาระสุดท้ายมาถึง แต่ไม่ได้หมายความว่า อยู่ดีๆเราจะเลือกได้ตามใจชอบ เราเลือกได้เพราะเราเตรียมตัวไว้ก่อน เมื่อเรารู้ว่าเราควรตายด้วยอาการอย่างไร เราก็ฝึกฝนพัฒนาจิตใจ เพื่อให้ตายอย่างนั้นได้ นี่คือสิ่งที่อยู่ในวิสัยของเราที่จะทำได้ แม้เรากำหนดไม่ได้ว่าจะตายเมื่อไหร่ และที่ไหนด้วยเหตุใดก็ตาม เราไม่รู้หรอกว่า เราจะตายด้วยโรคหลาย ด้วยอุบัติเหตุ หรือเพราะถูกทำร้าย แต่เราสามารถที่จะสร้างหลักประกันได้ในระดับหนึ่งว่า เราจะตายดีได้หรือไม่ ความตายอย่างสงบเป็นสิทธิ์ของทุกคนจริงๆ ทุกคนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพระสงฆ์องค์เจ้า หรือนักปฏิบัติธรรมเท่านั้น แม้เป็นคฤหัสถ์อยู่ไกลวัด ไม่ว่าเด็กหรือผู้สูงอายุ แม้แต่คนที่ตายเพราะประสบอุบัติเหตุ หรือตายเพราะโรคร้าย ก็มีสิทธิ์ที่จะตายอย่างสงบได้ทุกคน แต่สิทธินี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร สิทธินี้จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อ เราปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง สิทธิกับหน้าที่ต้องไปด้วยกัน ถ้าเราทำหน้าที่อย่างถูกต้อง ไม่บ่ายเบี่ยง หลีกเลี่ยง เราก็จะได้สิทธิ์ที่จะตายอย่างสงบ สิทธินี้จะได้มาต่อเมื่อเราทำหน้าที่อย่างถูกต้อง นั่นคือหน้าที่ที่พร้อมจะตายเมื่อเหตุปัจจัยมาถึง ความตายเป็นหน้าที่ของทุกชีวิต สัตว์ทั่วไปไม่รู้จักหน้าที่นี้ แต่มนุษย์เราทุกคนต้องรู้จัก เมื่อรู้จักแล้ว ต้องทำหน้าที่นั้นให้ดี คือการเตรียมพร้อมที่จะตาย รวมทั้งการยอมรับความตายเมื่อถึงเวลา ไม่หลีกหนี ไม่คิดที่จะโกงความตาย ไม่คิดที่จะเอาชนะความตาย เพราะตระหนักดีว่ามันเป็นหน้าที่ที่จะต้องตาย เราต้องพร้อมยอมรับเมื่อเวลานั้นมาถึง แต่ก่อนที่เวลานั้นจะมาถึง เราก็ต้องเตรียมตัว ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของพ่อของแม่ หน้าที่ของข้าราชการ หน้าที่ของครู หน้าที่นั้นจะทำได้ดีเมื่อมีการฝึกฝน ฝึกปรือหน้าที่ที่จะตายก็เช่นกัน เมื่อมันเรียกร้องให้เราฝึกฝน เช่นเดียวกับหน้าที่อื่นๆ ดังนั้นการพร้อมตายหรือการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะตาย เป็นหน้าที่ของทุกคน โดยเฉพาะชาวพุทธที่ตระหนักดีว่า ชีวิตนั้นไม่เที่ยง พร้อมตายหรือการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะตาย หมายความได้หลายประการ ประการแรก หมายถึงการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่ความตายของคนอื่น แต่เป็นความตายของเราเอง เมื่อระลึกถึงความตายแล้ว ก็เตรียมตัวตายอยู่เสมอ การเตรียมตัวตายหมายถึง การทำหน้าที่หรือการใช้ชีวิตให้ดีที่สุด มีสิ่งสำคัญใดในชีวิตควรเร่งรีบ ขวนขวายทำให้แล้วเสร็จ ไม่ให้คั่งค้าง แต่นั่นเป็นเพียงงานภายนอก ที่สำคัญพอๆกันก็คืองานภายใน คือการเปิดใจยอมรับความจริง และฝึกใจให้รู้จักปล่อยวาง สิ่งต่างๆที่คิดว่าเป็นของเรา สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ ด้วยเหตุนี้ มรณสติหรือมรณานุสติ จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวพุทธ มรณสติหรือมรณานุสติ จัดว่าเป็นกรรมฐานหนึ่งในสี่สิบ ที่พระอรรถกถาจารย์ได้รวบรวมเอาไว้ และเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรนอบน้อมนำมาประพฤติมาปฏิบัติ ถ้าหากว่าเราละเลยมรณสติ พยายามหนีความตาย พยายามปฏิเสธความตาย เราก็จะต้องถูกความตายนั้นคุกคาม ไม่ใช่แค่คุกคามชีวิต แต่คุกคามถึงจิตใจ ความตายก็เลยเป็นศัตรู แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เจริญมรณสติอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งคุ้นชินกับความตายที่จะเกิดกับเรา หรือกับคนที่เรารัก ความตายก็จะกลายเป็นมิตร กลายเป็นครู กลายเป็นอาจารย์ที่จะเคี่ยวเข็นเรา ให้ใช้เวลาทุกนาทีอย่างมีคุณค่า ซึ่งจะช่วยทำให้เราเข้าใกล้ธรรมะ หรือเข้าใกล้จุดหมายสูงสุดในฐานะชาวพุทธที่แท้ มรณสติ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การนึกถึงความตายที่เกิดขึ้นกับตัวเราเท่านั้น นั่นเป็นส่วนแรกของมรณสติ มรณสติมีสองส่วน ส่วนแรกคือการระลึกถึงความจริงว่า เราต้องตายอย่างแน่นอน แต่เท่านั้นยังไม่พอ ต้องระลึกต่อไปด้วยว่า เราสามารถจะตายได้ทุกโอกาส สามารถจะตายได้ทุกเมื่อ แม้ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ก็ตาม สำหรับคนส่วนใหญ่ ความตายเป็นสิ่งที่แย่ แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือ เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ อาจจะคืนนี้ หรืออาจจะพรุ่งนี้ก็ได้ มีสุภาษิตทิเบตบทหนึ่งกล่าวไว้อย่างน่าฟังว่า ระหว่างวันพรุ่งนี้กับชาติหน้า ไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรจะมาถึงก่อนกัน เราอย่าเพิ่งคิดว่าพรุ่งนี้จะมาถึงก่อนชาติหน้า อันนั้นไม่จริงเสมอไป เราไม่มีความรู้เลย เพราะบางคนอาจไม่มีวันนี้เลยก็ได้ ผลจากวันนี้ไปก็อาจจะกลายเป็นชาติหน้าเลยก็ได้ นี่คือความจริงที่ต้องตระหนัก คือเราต้องตายอย่างแน่นอน แต่ไม่ว่าจะตายเมื่อไหร่ เราอาจจะตายวันนี้ หรือคืนพรุ่งนี้ก็ได้ ทั้งนี้ก็ต้องพิจารณาต่อไปว่า ถ้าเราตายในวันนี้ หรือวันพรุ่งนี้จริงๆ เราเตรียมใจพร้อมหรือยัง นี่คือส่วนที่สองของมรณสติ คือการถามใจตัวเองว่า ถ้าเราต้องตายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ เราทำความดีมาพอหรือยัง สิ่งสำคัญที่ควรทำ เราได้ทำหรือยัง รวมไปถึงว่า เราพร้อมที่จะปล่อยวางสิ่งที่เรามีเราเป็นหรือเปล่า